ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนก็คือการยกระดับจากเดิมเป็นบัตรทองนะคะ30 บาท รักษาทุกโรคเป็น 30 บาท รักษาทุกที่ ตอนนี้เองนะคะโครงการนี้นะคะเริ่มดำเนินการในระยะที่ 3 โดยคาดว่าจะได้ใช้ในช่วงปลายปีนี้ ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าได้รับผลตอบรับที่ดีกับพี่น้องประชาชนค่ะ นายณรงค์อาสายุทธค่ะผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.เขต 7 จังหวัดขอนแก่นเขาได้กล่าวถึงการยกระดับบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ว่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดเองเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มโครงการโดยจะมีระบบก็จะมีทั้งหมด 5 กระบวนการนะคะซึ่งการขึ้นทะเบียนของหน่วยบริการจะเน้นไปที่หน่วยนวัตกรรม 4 วิชาชีพนั่นก็คือร้านยากายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์และพยาบาลโดยร่วมโครงการตั้งแต่ช่วงปี 2565 แต่หลังจากมีการนำร่องโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวก็จะมีอีก 3 วิชาชีพค่ะที่เพิ่มเข้ามาได้แก่แพทย์ทันตแพทย์แล้วก็แพทย์แผนไทยโดยหน่วยบริการภาคเอกชน 7 ประเภทไม่ว่าจะเป็นคลินิกเวชกรรมร้านยาคลินิกการพยาบาลคลินิกทันตกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์คลินิกกายภาพบำบัดแล้วก็คลินิกการแพทย์แผนไทยมุ่งเน้นไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดก่อนนะคะเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดแรกคือร้อยเอ็ดในอยู่ตั้งแต่เฟสแรกนะ 4 จังหวัดนำร่องของเฟสแรกเลยที่มีการเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เฟสที่
ถูกต้องค่ะ
1 มีความแตกต่างระหว่างการมีหน่วยนวัตกรรมเข้ามาช่วยเหลือในโครงการเป้าหมายของเขานะคะนั่นก็คือการเข้าถึงการบริการท่านผอ.บอกเลยนะคะว่าผมว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีการเข้าถึงหน่วยบริการนวัตกรรมทั้ง 7 ประเภทสูงมากซึ่งเกิดประโยชน์กับคนไข้แต่เราก็ต้องมีการกำกับคุณภาพที่ประชาชนจะได้รับจากการที่เข้าไปรับบริการโดยการทำงานร่วมกันค่ะของเครือข่ายวิชาชีพในแต่ละหน่วยแต่ละพื้นที่และอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะนั่นก็คือที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นคือการลดความแออัดในโรงพยาบาลซึ่งในระยะสั้น 3-4 เดือนมีนโยบายนี้คือยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ส่วนความพึงพอใจมีหน่วยงานประเมินผลนะคะสำรวจ 4 จังหวัดนำร่องในเฟสแรกของนโยบายนี้เนี่ยประชาชนถึงร้อยละ 98.77 เขาพึงพอใจในนโยบายนี้ค่ะแต่ว่ากลุ่มตัวอย่างนะคือยังไม่มากพอซึ่งก็มีการกำลังเก็บข้อมูลแล้วก็ประเมินผลนะคะให้มันมากยิ่งขึ้นส่วนอีก 3 จังหวัดในเขตสุขภาพก็ได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามหากเป็นไปได้ตามแผนนะคะคาดว่าปลายปีนี้จะมีการขยายผลแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์กันอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะขอให้ประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดมั่นใจค่ะว่าเรามุ่งมั่นให้เกิดหน่วยบริการเพื่อรองรับประชาชนที่จะเข้าถึงบริการโดยประชาชนสามารถเข้าถึงบริการใกล้บ้านได้อย่างสบายใจและก็มีคุณภาพหากมีความจำเป็นค่ะจะเข้ารับบริการในระดับที่สูงขึ้นประชาชนได้มั่นใจนะคะว่ามีหน่วยบริการรองรับในแต่ละระดับเพื่อตอบสนองความจำเป็นของประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ